หลังหลังจากที่เพิ่นส่งแล้วหั่นล่ะก็เที่ยวเขาไปจุดธูปจุดหยังค่ะ นี่คืนนั่นล่ะฝัน เพราะว่าจากนั้นมาก็บ่ได้ฝันบ่พอสิเป็นอิหยังบ่พอสิฮู้แต่ว่าฝันมันสิเป็นคล้ายๆกันคือจังที่ฝันเที่ยวเที่ยวที่ว่าออกเจ็ดที่ว่าเพิ่นลอยมาบอกเลขออกเขาเด้อเจ็ดหนึ่งห้าน่ะมื้อเลขออกนี่เพิ่นลอยมาบอก อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกันแต่จำได้คือคือที่ว่าเพิ่นลอยมาบอกน่ะเพิ่นลอยมาให้เห็นเพิ่นให้เห็นที่จำได้เขียนในปากกาหมึกสีน้ำเงินเฮาตัวใหญ่ๆ
ครับ
ตัวเดียว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับน้าดวง
ปันพญานาคเออ
ค่ะสวัสดี
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเออสวัสดีครับแม่ดวงปันพญานาคเนาะ
ค่ะพ่อซอ ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะ
อันนี้เป็นผู้ติดตามเป็นช่างปั้นพญานาคเนาะครับ
ค่ะ
ฝันดีฝันแม่น
กะ
แล้วก็เป็นคนมีเส้นเนาะ
ตะพัดเมือน
<laughs> ลืมก่อน
ตะพัดเมื่อปู่เพิ่นส่งกะนี่เมื่อก่อนนี่ล่ะฝัน
อ๋อตั้งแต่เมื่อคืนวันที่ยี่สิบสามแล้วของกับฝันแม่นบ่ค่ะ
กะ จะละแม่นหลังหลังจากที่เพิ่นส่งแล้วหั่นล่ะก็เที่ยวเขาไปจุดธูปจุดหยังค่ะ นี่คืนนั่นล่ะฝัน เพราะว่าจากนั้นมาก็บ่ได้ฝันบ่พอสิเป็นอิหยังบ่พอสิฮู้แต่ว่าฝันมันสิเป็นคล้ายๆกันคือจังที่ฝันเที่ยวเที่ยวที่ว่าออกเจ็ดที่ว่าเพิ่นลอยมาบอกเลขออกเขาเด้อเจ็ดหนึ่งห้าน่ะมื้อเลขออกนี่เพิ่นลอยมาบอก อันนี้ก็เป็นคล้ายๆกันแต่จำได้คือคือที่ว่าเพิ่นลอยมาบอกน่ะเพิ่นลอยมาให้เห็นเพิ่นให้เห็นที่จำได้น่ะก็มีแต่แค่สี่เก้าตัวเดียวที่จำได้คือเดียวจากนั้นก็จำความฝันแม่นเดียวจากนั้นคือจำความฝันอีหยังเจ้าของก็บ่ได้จำได้ตัวเดียวคือเมียขึ้นคือว่าเออเพิ่นให้มาเห็นสี่เก้า
เห็นตัวเดียวมันบ่ครับ
เขียนในปากกาหมึกสีน้ำเงินเฮาตัวใหญ่ๆ
ครับ
ตัวเดียวสี่เก้าหั่นล่ะ จากที่นั้นมาก็บ่ได้มาฝันอีหยังอีก มีมีนั่นล่ะจากเริ่มจากที่ส่งมาแต่ว่าก็ ภาวนากับปู่แล้วล่ะว่าเออ ขอปู่ว่าเออคันนั้นให้ผู้ขาตีก็ตีบ่เป็นคันนั้นนี่ก็ให้ปู่ให้ร้อยมาให้เห็นคือจังเก่าเด้อปู่ ก็คือจังเที่ยวที่อั่นออกเจ็ดหนึ่งลูกก็สิภาวนาบ่ซื้อ คือสิบ่ซื้อ
ค่ะ
บ่เล่น นั่นล่ะก็มีมื้อนั้นล่ะที่ฝัน
อืม
เพิ่นให้มาเห็นจำได้แต่แค่ สี่เก้าตัวเดียว
โอ้ เพิ่นมาย้ำให้
ที่เพิ่นมาให้เห็นแม่น
ค่ะ
ปากกาสีน้ำเงิน คือจังเฮาเขียนปากกาหมึกสีน้ำเงิน
จ้า
นั่นล่ะ
เห็นชัดเลยมันบ่ครับ
สี่เก้าตัวเดียวจ้าเห็นชัด
ลอยมาเลยบ่จ้า
แม่น ลอยมาให้เห็นคือจังเที่ยวนั่นก็ลอยมาให้เห็นแต่ว่าเสียงเสียง ได้ยินแต่เสียงคนเว้าแต่หัง หังหังหังเฮาบ่เห็นตัวแหมเห็นเห็นแต่แค่ตัวเลขที่ลอยมาแหม เห็นแต่แค่ตัวเลขที่ลอยมาให้เฮาเห็นซื่อๆคือจังเที่ยวที่ว่าออกเจ็ดหนึ่งห้านั่นน่ะนั่นล่ะ
มันเป็นลักษณะเดียวกันเนาะ
จ้าเป็นลักษณะเดียวกันแบบนั้นล่ะเพราะว่าก็เออก็ได้ได้ได้บอกปู่ว่า
อืม
เออ
อืม
ก็คือเขาจะให้ตีมันตีบ่เป็น คันตีความฝันตีบ่เป็นดอกปู่ให้ปู่คันอันนี้อีหลีคันนั้นเด็กปู่สิอันนี้อีหลีก็ให้ปู่ลอยมาให้เห็นคือจังออกเจ็ดหนึ่งหาเด้อกะแม่นอีหลีก็เห็น
อืม
เห็นที่ว่าเพิ่นลอยมาให้เห็นได้ยินเสียงคนเว้าอยู่ยินเสียงผู้ชายได้ยินเสียงนี่เว้าอยู่แต่ว่ามันเนี่ยแต่ว่าหั่น
อืม
<coughs> เฮาเห็นแต่แค่ตัวเลขเราเมียขึ้นมากะจำได้แต่แค่ตัวเลขแต่ว่าจำความเว้าความมีหยังคนที่เพิ่นเว้าน่ะจำบ่ได้
จำได้เท่านี้แหละติ
แม่นจำได้แต่ตัวเลขก็คือคือเห็นภาพแต่แค่สี่เก้า
ครับ
เท่านั้นล่ะในความฝันเมื่อขึ้นก็ได้
ตั้งแต่บวงสรวงแล้วนี่หัวแต่ฝันเที่ยเดียวนะติครับ
แม่นเราก็บ่ฝันอีกเมื่อวานก็บ่ฝันเมื่อคืนก็บ่ฝันฝันก็บ่บ่บ่จำหยังบ่ได้แหมฝันแล้วก็จำบ่ได้เห็นไหม
แสดงว่าเพิ่นมาเน้นให้คักแล้วเดะนี่เนาะ
ก็มีจำได้เท่านั้นล่ะ
คันคัน คันแม่นในความรู้สึกของเราเนาะ
แต่ผัดมือบวงสรวงมานะ
ครับ
ว่าเจ้าของแม่นเจ้าของก็เว้าว่าเจ้าของสิบ่ซื้อ
สี่ สี่เก้าตัวเดียว
เพราะเพราะลางมื้อเพิ่นสิไปเข้าทางนี้
โอ้
อืม
เออ
หาลางเที่ยปู่ก็ไปหาอั่นน้าดวงอยู่ว่าซั่นไป
ผู้สิไปหาเออไปหาเลา
แม่นเพิ่นก็ไปอยู่
เพิ่นก็ไปหาเลาอยู่
โอ้แสดงว่านาดวงนี่ก็มีเส้นทั้งนี้แล้วก็เป็นอัน
เออ อือฮึ
สายของปูน้ำเนาะจ้ะ
นั่นล่ะ
จั่งค่อยได้มาเฮ็ดพญานาคให้เพิ่น
การ จักละแต่ว่าก็หังอันนั่นล่ะก็เลยเว้าแล้วว่าเออสิบ่ซื้อบ่หยังปู่บ่ให้ซื้อก็สิบ่ซื้อ
อืม
ค่ะ
อืม
นั่นล่ะ
อืมเพิ่นบ่ให้ซื้อ อืมเพิ่นให้ช่วยกัน
สี่เก้าก็อย่าลืมกลับเก้าสี่นำเด้อค่ะปปฏิว่าบอกแต่สี่เก้าก็ซื้อแต่สี่เก้าค้ามดอกเก้าสี่เนาะ
อืม อืม เออ กลับไปแหน่ติ
เนาะแม่นอยู่หั่นล่ะกลับกันไว้นำแหน่
แม่เนาะก็กลับไว้นำ
ก็ย่างตัวเดียวนี่ล่ะที่เพิ่นมาบอกก็ได้ที่จำได้ในความฝันก็ได้
ตัวเดียวนึงเนาะ ค่ะ
พี่น้อง เอฟ ซี ก็บนล่างแล้วก็กลับไว้นำเนาะ
อืม อืม
ตัวเดียวเน้นๆเลยบางกีปูกับมาย่ำ ย่ำให้คัก
จ้ะ
มากกับท่านหันเลย
แม่นเนาะ
ปูกับมาย่ำให้หกสี่เก้า
โอ้ย เนาะปู่มาย้ำให้อีกหกสี่เก้า
ค่ะ
มาวังหันก็ได้
กับหนึ่งสี่ศูนย์เนาะจ้ะ
จ้าแม่นหนึ่งสี่ศูนย์
แต่ว่าตัวที่ย่ำดูๆนี่นะว่าเบิงอยู่นี่จับตามองอยู่นี่สี่เก้านี่ล่ะ ที่ดู
จ้า จ้าแม่น
ที่หลายเนาะจ้ะ ว่าเมื่อวันที่ยี่สิบสามที่ปูที่ทำพิธีบวงสรวงเนาะ
เอา นั่นล่ะกะ
สังเกตเบิงเลขเก้าจะมีสองตัว
แม่นเลขเก้า
เลขสี่ก็มีสองตัว
เออแม่นแม่นอีหลีเด้เนาะ
แม่นเลขสี่ก็มีสองตัว
จ้ะ
เลขเก้ามีสองตัวเลขสี่ก็มีสองตัวแต่ว่าสี่น่ะมันสิมีถ้าเราสังเกตดีๆก็สิมีศูนย์ขันอยู่ทางเทิงสี่นั่นล่ะ
จ้ะ
นี่ศูนย์ขันเลยเนาะ
แต่ว่าแม่นสี่แม่นสี่นี่ชัด
ต้องเบิ่งดีๆ
ครับไปเบิ่งในไปเบิ่งใน
เก้าก็ชัด
อืม
โทรศัพท์เพิ่นเบิ่งหนึ่งน่ะชัดเนาะ
จ้า
อืม
ชัดชัดอีหลี
เพิ่นทายไว้ชัด
จ้า ก็แล้วเนาะสันเนาะ
ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องก็ได้ก็
อืม
จ้ะ
แล้วพญานาคแล้วไปแล้วพญานาคก็ได้ปั้นแล้วไป
ลองลองนี่เบิ่ง จ้าพญานาคแล้วแล้วก็เหลือแต่เฮ็ดไอ้
อืม
ช่วงไอ้หน้าบันให้เพิ่นนั่นล่ะหน้า
อืม
เพิ่นสิได้เอาลายเอาหยังมาติด
แต่ แต่ว่ามื้อนั้นปู่ปู่ก็ไปลงอีกเด้
ไปลงในดวงบ่ค่ะ
ไปไปลงว่า
จ้า
หวยว่า พุ่นล่ะ
ต้องถามแม่ตึงเด้อ
ต้องถามแม่ตึงแม่ตึงอยู่ไสเนาะแม่ตึง
ต้องถามแม่ตึงเพราะว่าอั่น
ในตึงแล้วยังย่านได้ออกกล้อง <laughs> เอาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะเพื่อจะมีโชคเนาะจ้ะ
อืมครับ
เพราะว่าอันเพิ่นลงกับเจ้าของบ่ฮู้หยังเด้
ค่ะ
มีแต่ แต่ว่ามื้อนั้นมีแม่ตุ่มเราอยู่นำก็อยู่นำหลาย
เออ
อันไหนก่อน
คนอยู่มียายเต๋ามีหยัง
มือมือมือเพิ่นไปลงดวงมื้อนั้นอยู่นำกันเพิ่นวางใดปู่
กูบ่
เออ
เพิ่นย้ำหยังอีกบ่ซั่นเด้
เพิ่นย้ำหยังให้บ่มื้อนั้น
บ่เพิ่นบ่ได้ย้ำเรื่องเลข
คือว่าหวยเรียงเลขเรียงหยังเพิ่นไปหยังว่าไปลงคือว่าออกแท้คือจังได เพิ่นเว้าให้ฟังบ่
โอ้เอา
บ่บ่เพิ่นบ่ได้ลงอันเรื่องเลขเรื่องเบอร์มีแต่ว่าอั่นมีแต่ว่าสิเฮ็ดสิสร้างเพิ่นบ่สามัคคีกันเพิ่นบ่แล้ว
ที่
อ๋อ
ดอกเพิ่นบ่นั่น
อันนั้น
อืม
อ๋อครับ
ก็
มี
ครับ
อืมอืม
ตั้งแต่ตู้สร้างแล้วว่าเพิ่นมาบอกกันหนึ่งอันสองเจ็ดนั่นน่ะนั่งอยู่หั่นบ่ได้หลับได้นอนน่ะนั่งเพิ่นว่ามาบอกมีผู้หญิงกับ
อืม อืม
อ๋อ
ผู้ชายมา
อืม
เท่านั้น บ่ได้อันนั้น
อืม
เอานี่ละค่ะเน้นย้ำไปที่สี่เก้านี่ละจ้าหน้าดวงกะไปจุดธูปมาฝันเมื่อที่ไปจุดธูปเว้ากับปู่
จ้ะก็ไปจุดให้ปู่ซุมื้อทั้งเช้าทั้งแลงนั่นล่ะ
อ๋อคันเช้ากับแลงก็ไปจุดเข้าไปจุดธูป
แต่ว่าก็ แม่นจาก จากจากที่มื้อนั้นบวงสรวงวันที่ยี่สิบสามแล้วก็ มันก็อีก ก็หัวก็มาฝันเมื่อก่อนเนี่ยนั่นล่ะ
ค่ะ
โอ้มันย้ำให้คักเนาะสี่เก้าเอา
อืม อืม
ค่ะขอบคุณนาดวงเนาะจ้าที่มา
เดี๋ยวจะเริ่มเก้าสี่เด้อครับ
จ้า
เว้าสู่ฟังเนาะจ้าเพื่อจะมีโชคนำกันเนาะเพื่อได้
จ้า จ้า
ร่วมสร้างนะคะร่วมสร้างนำกันกับปู่นะคะปู่แปดศอกเนาะค่ะ
จ้า ภาวนา ภาวนาให้เรียกปู่ออกนั่นล่ะ
ค่ะ โดยว่าได้ทำบุญวัดใดก็ได้ก็ดีคือเก่า
แต่พี่น้องเฮาสิได้ได้เอฟซี เฮาก็สิได้
จ้า
เพิ่นได้เพิ่นก็ได้มาเฮ็ดมาสร้างวัดใดก็ดีหมดนั่นล่ะเนาะ
แม่นค่ะว่าแต่เฮาได้ทำบุญเนาะจ้า
จ้าแม่น
ครับนี่เด้อครับเด้อสร้างปัดพญานาค
ค่ะขอบคุณนาดวงด้วยจ้าสวัสดีค่ะ
เอาขอบคุณนาดวงหลายๆครับ
อืม
จ้า
เออเพิ่นมาเน้นสี่เก้าเก้าสี่นะครับเด้อปู่แปดศอก
สิได้ไปตาก
เดี๋ยวสิพอไปกินกับตับกหุ่งกันนะ
อะไร
มากระถิน กระถินแก่ไหมนอนกินกับส้มตำ ตำแล้ว
นี่นะคะนาดวงเนาะค่ะเพิ่นฝันนะคะเพิ่นฝันปู่มาย้ำนะคะลอยมาเลยสี่เก้าตัวเดียวเนาะค่ะเก้าสี่แอดกะกลับไว้ให้นะคะ
มันก็เข้ากันแต่ของกูแต่
แม่เซรั่มวิตามินซีนะคะ นี่นะคะเป็น ตัวนี้นะคะแอดใส่นะคะตอนนี้แอดใส่อยู่เนาะค่ะแอดกะใส่ไปเมดสองขวดแล้วนะคะ ที่หลายๆท่านทักมาเนาะค่ะว่า หน้าแอดดู ใสขึ้นขาวขึ้นนะคะกันนี้เลยนะคะแอดใช้จริงนะคะแอดก็เลยมาบอกต่อ เอฟ ซี เนาะค่ะแล้วก็กันแดดนะคะ นี่เนาะค่ะ กันแดดนะคะ แล้วก็จะมีนะคะกาแฟรูมเนาะค่ะ อันนี้แอดก็ดื่มนะคะดื่มทุกวันเนาะค่ะขาดบ่ได้นะคะถ้าเมื่อใดแอดบ่ได้ กินกาแฟนะคะแอดจะปวดหัวเนาะค่ะ ก็คือตื่นเช้ามานะคะต้องได้กินกาแฟแอดก็กินตัวนี้นะคะจะคุมหิวด้วยนะคะสำหรับท่านไหนเนาะค่ะอยากนะคะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ลดหน้าท้องเนาะค่ะนี่ค่ะ กาแฟตัวนี้เลยนะคะรูมนะคะ